นาฬิกา Rolex Oyster Datejust เรือนนี้บนข้อมือของผมนะครับไซส์ 41 มิลใครว่าฝังเพชรไม่ได้ มาดูกันนะครับว่าฝังเสร็จแล้วสวยแค่ไหน สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะครับวันนี้เรามาพบกับนาฬิการุ่นนี้บนข้อมือของผมก่อนอื่นจะไปดูรายละเอียดนะครับอยากเชิญชวนให้กดไลค์กด Subscribe วิดีโอตอนนี้ก่อนมาดูกันว่านาฬิกาในรหัส 126301 เป็นหน้าปัดช็อกโกแลตแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเพชรด้านในทั้งหมด 10 เม็ดความพิเศษของนาฬิการุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นเรานิยมใช้นาฬิกาที่เป็น oversize มากขึ้นนะครับถ้าพูดถึงคุณผู้ชายนะครับใส่นาฬิกาดั้งเดิมของเขาเป็น 36 มิลนะครับอันนั้นคือใหญ่ที่สุดแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการทำนาฬิกาในรุ่น Oyster Perpetual Datejust นะฮะมันมีขนาดขยายขึ้นมาอีกตั้ง 5 มิลลิเมตรเป็นไซส์ 41 มิลลิเมตรเราจะเห็นว่านาฬิกาที่มีขอบฝังเพชรนั้นมีอยู่มากและเวลาเราพูดถึงนาฬิกาประเภท full size ในอดีต 36 มิลลิเมตรนั้นมีการฝังเพชรมาอยู่แล้วนะครับแต่นาฬิกาบนข้อมือของผมรุ่น 41 มิลลิเมตรเนี่ยยังไม่มีการฝังเพชรออกจากโรงงานของ Rolex จึงเป็น topic ของวันนี้นะครับว่าถ้าผมทำนาฬิกาเรือนนี้ให้มีการฝังเพชรเสมือนกับออกจากโรงงานเนี่ยเราจะมีขั้นตอนวิธีการอย่างไรแต่ก่อนอื่นเราไปดูคุณสมบัติของนาฬิการุ่นนี้กันก่อนนะครับนาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่นะครับมาพร้อมกับเครื่องตัว 3235 นะครับคุณสมบัติพิเศษของเขาคือสำรองพลังงานได้ถึง 70 ชั่วโมงครับหรือประมาณตั้ง 3 วันนะมากกว่าเดิมทีคือแค่ 2 วันและที่สำคัญคือนาฬิการุ่นนี้มีทั้งระบบเป็น Paraflex และเป็น Parachrom นะครับ Parachrom นั้นคือเป็นการใช้สายใยเป็นขดสปริงสีฟ้าซับแรงของสนามแม่เหล็กในอดีตนั้นนาฬิกานั้นมักจะติดสนามแม่เหล็กได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือในสภาวะต่างๆที่มีแม่เหล็กเข้ามาอันนั้นอาจทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยเดินเร็วนะครับ Parachrom เนี่ยทำหน้าที่ anti สนามแม่เหล็กไม่ให้เข้ามาอยู่ในกลไกของนาฬิกาเรือนนี้นะครับและ Paraflex นั้นคือดูดซับการกระแทกแต่ว่าในระบบของเวอร์ชัน3235 เนี่ยมีการกันกระเทือนหรือถ้าคุณทำหล่นหรือคุณทำกระแทกเนี่ยมันสามารถเดินตรงได้เหมือนเดิมนะฮะคุณสมบัติของในเวอร์ชันเครื่อง 3235 เนี่ยมีความยอดเยี่ยมมากเลย ทีนี้เรามาดูในวิธีการทำงานของหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าหน้าปัดอันนี้ที่เรียกว่า sunray เนี่ยการผลิตของเขามีรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับเขานำแผ่นโลหะนะครับเอามาแกะสลักเป็นลวดลาย หรือเรียกว่าทำให้มันเป็นร่องเมื่อนำมา fill โดยสีต่างๆ อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของ Rolex เราจึงเรียกว่าอันเนี้ยเป็นหน้าปัด sunray นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณหมุนวนไปต่างๆนะครับ มันจะสะท้อนหรือมันจะ reflect ไปตามทิศทางของแสงด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นเสน่ห์ของการทำหน้าปัดบน Rolex ที่เราเรียกว่า sunray แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าปัดของ sunray เนี่ยมีทั้งหลักเวลาที่เป็นขีดสลับพรายน้ำกับนาฬิกาเรือนนี้เป็นหลักเวลาเพชร เพราะฉะนั้นเขาจะเว้นไว้ 2 ตำแหน่งคือตำแหน่งมีวันที่ไม่มีเพชร และตำแหน่งมงกุฎก็จะไม่มีเพชรด้วยเช่นกัน เวลาเราพูดถึงหน้าปัดที่เป็นเพชรจะมีเพชรทั้งหมดแค่ 10 เม็ดเท่านั้น ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วนาฬิกา Oyster Perpetual เนี่ยได้รับความนิยมมากแค่ไหน นาฬิกา Oyster Perpetual Datejust นะครับเป็นนาฬิกาที่มีเยอะที่สุดในโลก เพราะว่าเขามีการผลิตมาในไซส์ต่างๆเนี่ยมากมายเลย รวมถึงไซส์ 41 มิลที่เพิ่งปรากฏมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับ นาฬิกาในเวอร์ชั่นใหม่นะครับมีการพัฒนาที่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้มีความทันสมัยขึ้น แต่ว่าคงความลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าคุณเห็นนาฬิกา Oyster Datejust ในมิติด้านหน้านะครับ คุณจะเห็นความเงาและความไม่เงานะครับ ความเงาของเขาจะสะท้อนมาที่หน้าปัด ที่ขอบ และสายตรงกลางเสมอนะครับ เมื่อนาฬิกาเรือนนี้เป็นตัวเรือน2กษัตริย์คือ Stainless Steel Number ของเขาคือ 904 และสลับกับ everose gold เป็นตัวเรือนทองสีชมพูหรือเรียกว่า Pink Gold ก็ได้นะครับ เขามาพร้อมกับหน้าปัดรุ่นนี้ที่เป็นหน้าปัดช็อกโกแลตนาฬิกาที่เป็น2กษัตริย์ Pink Gold หรือตัวเรือนเป็นทองชมพูเนี่ยอันเนี้ยจะได้รับความนิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยครับ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการทำให้นาฬิกาในเนี้ยมันเป็นนาฬิการุ่นใหม่ที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้นะครับ คือถอดขอบรุ่นนี้ออกมาและทำขอบรุ่นใหม่ การฝังเพชรเนี่ยเราจะต้องทำในระบบวิธีการเหมือนกับ Rolex ให้ได้ทั้งหมด นาฬิกาที่เป็น original คือฝังเพชรจากโรงงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความมาตรฐานของการวางเพชรทั้งหมดให้เหมือนกันทุกเรือนในแบบและขนาดเดียวกัน แต่เนื่องจากไซส์ 41 มิลเนี่ยมันยังไม่เคยมีเพชรปรากฏอยู่ ผมจึงเทียบเคียงขนาดของการทำเพชรกับรุ่น Oyster Perpetual Day-Date จะมีเพชรทั้งหมด 42 เม็ด แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น 41 มิลเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมนำขอบของนาฬิกาเรือนนี้ออกไป และทำขอบขึ้นมาใหม่ โดยใช้วัสดุเดียวกันกับ Rolex คือเป็น everose gold นะครับและทำการฝังด้วยระบบขึ้นเตยและเซาะร่องแบบที่ Rolex ทำทั้งหมด มาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยจะได้ความมาตรฐานมากแค่ไหนนะครับ จากที่ผมได้พูดก่อนหน้านี้นะครับเป็นนาฬิกาเรือนที่ยังไม่มีการฝังเพชรใช่ไหมฮะนาฬิกาเรือนนี้ตอนนี้ปรากฏอยู่บนข้อมือของผมแล้วครับเป็นนาฬิกาหน้าปัดช็อกโกแลตไซส์ 41 มิลมาดูกันเลยว่าความแวววาวประกายเพชรนั้นสวยแค่ไหนอยากจะลองให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการการฝังเพชรด้วยนะครับการทำงานรายละเอียดเกี่ยวกับแบรนด์ของ Rolex เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำให้รู้จริงๆนะครับว่าวิธีการการออกแบบของแบรนด์ Rolex นั้นเขาให้ความสำคัญกับการวางเพชรการคัดสรรเพชรและการขึ้นตัวเรือนนะครับมีรายละเอียดวิธีการดังนี้ครับการที่เราจะทำขอบขึ้นมานะครับเราจำเป็นต้องใช้วัสดุเป็นประเภทเกรดเดียวกันคือทอง 18K หรือเรียกว่าเป็น everose gold ไปเลยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าทองอันนี้เวลาเราขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ต้องนำมาชุบนะครับแต่ว่ามันจะต้องเอามาขัดเงาให้ขึ้นเป็นประกายเหมือนกับแบรนด์ของ Rolex การทำงานโดยคัดสรรวัสดุนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญนั้นการขึ้นตัวเรือนหรือการกลึงตัวเรือนเนี่ยมันมาจากวิธีการดั้งเดิมของการทำตัวเรือนแบรนด์ Rolex การนำทองที่เป็นก้อนนะครับมากลึงครับไม่ใช่เหมือนในอดีตที่เราทำการหล่อชิ้นงานขึ้นมานะครับอันนั้นในชิ้นงานจะทำให้เห็นเป็นฟองอากาศและเป็นโพรงเวลาเราใช้ไปนานๆนั้นจะทำให้มันแคลก และแตกได้นะครับแต่ว่าการทำงานของตัวเรือนแบบ Rolex เนี่ยมีความเหนียวแน่นทนการขึ้นตัวเรือนอันนั้นต้องเป็นลักษณะเดียวกันกับการทำงานบนตัวเรือนของ Rolex ด้วยเช่นกันนะครับและเราไปดูกันว่าการคัดสรรเพชรของ Rolex เนี่ยเขาให้รายละเอียดของการคัดสรรเพชรที่เป็นแบบน้ำหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานบนขอบเพชรชิ้นนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องคัดเพชรที่มีเหลี่ยมเดียวกันมีขนาดเท่ากันและมีการเจียระไนที่เป็นแบบเกรดเดียวกันและที่สำคัญความขาวและความสมมาตรของเพชรเนี่ยจะต้องเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด table ของเพชรจึงจะไล่ประกายแสงให้ได้เหมือนกับที่แบรนด์ Rolex เขาทำในไซส์อื่นๆจำนวนของเพชรก็จะต้องเหมาะสมด้วยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้มีเพชรทั้งหมด 42 เม็ดมันจะตรงตำแหน่งเลข 12 และเลข 6 นั่นแหละเป็นจุดเด่นที่สำคัญนะครับที่เวลาการวางเพชรจะต้องตรงกับตำแหน่งบนและล่างเสมอแต่คุณรู้ไหมครับว่าจำนวนเพชร 42 เม็ดเนี่ยอยู่บนขนาดของไซส์ 40 มิล ถ้าเราทำสำหรับไซส์ 41 มิลสำหรับนาฬิกา Rolex Datejust เลยเนี่ย มันไม่เคยมีปรากฏอยู่บนแบรนด์ของ Rolex เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีนาฬิกาไซส์ 41 มิลลิเมตรนะครับ มันจะไม่ได้เป็นปัญหาอีกแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ของเขาที่ไม่ได้ทำขอบเพชรมา มันเป็นการทำงานที่เราทำให้มันสอดคล้องไปกับแบรนด์ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่นาฬิกาแบรนด์ใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะใส่นาฬิกาไซส์ไหนก็ตาม หรือคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เราทำให้นาฬิกาเรือนที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันประกายไปด้วยความสุกสกาวของเพชรที่ถูกคัดสรรขึ้นมา เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนเนี่ยกับหน้าปัดช็อกโกแลตและภายในของเขาเป็นหน้าปัดเพชร มันมาพร้อมกับขอบเพชรไซส์ 41 มิลที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้นะครับ แต่ปรากฏบนมือของเจ้าของเรือนนี้ คนที่ต้องการความเป็น unique แบบสุดๆเลยนะครับ แล้วพบกับผมในตอนหน้านะครับ ไปดูกันว่าผมจะทำอัญมณีในรูปแบบไหนได้บ้างสำหรับนาฬิกาในแบรนด์ใด หรือจะเป็นแบรนด์เดียวกัน และทำในรูปแบบที่ต่างออกไปนะครับ พบกับผม Lek Mano